เดี๋ยวผมรีวิวตัว XL+ นะครับ ให้ลูกค้าดู นี่สีดำนะครับ นี่นะครับ แม็กยางเป็นขอบ สิบหก เป็นล้อแม็กเดิมของตัว xlt นะครับ ตัวเก่า นี่ ยาง สิบหก นะครับ พวงมาลัยพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เป็นระบบ Cruise Control นะครับ ตัวเก่าไม่มีนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า เบาะแคปเดิมๆจะไม่มีนะครับ แต่เดี๋ยวติดให้ แล้วก็ที่ไม่มีอีกอย่างหนึ่งจะเป็นกันชนท้าย นี่นะครับ กันชนท้ายจะไม่มี แต่เดี๋ยวเราติดให้นะครับ กันชนท้าย นี่ครับ กระบะ ไม่มี liner นะครับ ก็ติดให้ บันทึกได้ หนึ่งจุดห้า ตันนะครับ ถ้าเป็น สี่ประตูได้ หนึ่งจุดสาม ตัน เครื่องยนต์ เดี๋ยวผมเปิด ฝากระโปรงหน้าก่อน เครื่องยนต์จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า จะ นำเครื่องยนต์ของ เอ่อ xlt มาใส่ให้นะครับ ถ้าเป็นของตัวเก่า ของตัวเก่าจะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับ เดี๋ยวดู นี่ครับ นะครับ ฝากระโปรงมันแบบโชคอัพ นะครับ นี่ครับ XL Plus ของตัวใหม่จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า เป็นเครื่องของ xlt มาใส่ให้นะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ของ ฟอร์ด พวงมาลัยไฟฟ้าเริ่มตั้งแต่หัวเดียวนะครับ เป็นใครซื้อก็ค่อนข้างจะคุ้ม มันหนักแน่นครับ แกร่งครับ สนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ ใต้คลิป XL Plus ตัวใหม่นี่จะมีบันไดข้างมาให้นะครับ ของตัวเก่าไม่มีนะครับ อันนี้บันไดข้างบันไดข้าง เป็นตัวยกสูงที่ถูกที่สุดในท้องตลาดตอนนี้นะครับ XL Plus ครับลุยน้ำได้ แปดสิบ เซน อันนี้ไม่แต่งนะครับ เอาไว้สำหรับประกอบการตัดสินใจนะครับผม ใช้เงินออกรถ สองหมื่นเก้าพัน บาท ตามคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ส่ง เก้าพันเจ็ดร้อย ก็เป็นโปรซับดาวใช้เงินออกรถน้อยนะครับ ทำดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงื่อนไขลองหาคนค้ำคนหนึ่งนะครับ ในส่วนของอาชีพ รายได้เอกสาร ถ้าไม่ เอ่อ ถ้ายังไม่มั่นใจหรือยังสงสัยยังไงก็ลองลองสอบถามเข้ามานะครับ ทิ้งเบอร์โทรไว้เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอติดต่อกลับ พิมพ์คุยจะไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะบางทีก่อนส่งเรื่องไฟแนนซ์ก็จะเป็นทางเราที่เป็นเซลล์เนี่ย จะสกรีนลูกค้าในเรื่องของเอกสารให้ก่อน เบื้องต้น ออกรถได้ทั่วประเทศนะครับ นะครับ ยังไงเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆก็เดี๋ยวมาแจ้งอีกทีนะครับศูนย์อยู่ฟอร์ดรังสิตนะครับ ลองติดต่อมาดูนะครับ ติดต่อผมนะ โอเคเรียบร้อยครับ